สวัสดีครับ FC ครับผมวันนี้นะครับมาตามสัญญาครับ แผงเหรียญนะครับมาถึงแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้กับ FC ทุกท่านได้ดูนะครับ เป็นแผงเหรียญกษาปณ์นะครับ ปีพศ 2534 นะครับผม อันนี้เป็นด้านหน้าครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม นี่เป็นด้านหลังนะครับ ซึ่งแผงเหรียญนี้นะครับ ผมมีความสวยงามนะครับผม เท่าที่ผมดูนะครับ มีความสวยงามครับ ซึ่ง ผ่านมา 20 ปีแล้วนะครับ ขออภัยครับ ผ่านมา 30 ปีแล้วนะครับ แผงเหรียญกษาปณ์ หมุนเวียนปี 34 นะครับ ปีนี้ปี 2564 ก็เอาลบกันออก ก็จะได้แผงเหรียญนี้มีอายุถึง 30 ปีเลยนะครับผม เพื่อนๆเชื่อไหมครับ เนี่ยครับ ในอดีตเนี่ยครับ เราเคยใช้เงินเนี่ยครับข้างในนะครับ หมุนเวียนเนี่ยครับ ซื้อของนะครับ จับจ่ายซื้อของนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับเนี่ยปีลึกๆนะครับ ปี 2 2 3 2 3 3 3 4 นะครับ 33 นี่ไม่เห็นแล้วครับ มีแต่ 34 นะครับมาโดดมา 34 35 36 เรื่อยมานะครับ จนถึง 60 แล้วก็ 61 62 63 64 นี่นะครับนี่ครับ ความเงางามของเหรียญนะครับ ที่อยู่ในแผงเหรียญนะครับ ที่ผม เคยนำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ มันเงางามอยู่ยังไงมันก็จะคงความงามอยู่อย่างนั้นนะครับผมแม้เวลาผ่านไปหลายกี่สิบปีก็ตามนะครับ แต่นะครับก็มีแผงเหรียญบางรุ่นนะครับ ที่ ก็เป็นแผงเหรียญที่เหรียญอยู่ในแผงเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้แกะแต่ทีนี้เนี่ยเผอิญว่า ด้วยความที่อายุนานนะครับทำให้เหรียญมีคราบหรือว่า มีรอยมีอะไรขึ้นมานะครับ บางคนบางกลุ่มมีความเชื่อว่าเหรียญถ้าอยู่แบบนี้ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาที่ผมว่าได้ ก็เลยนะครับระเบิดแผงครับ เอาแผงเนี่ยออกเอาเหรียญในแผงเนี่ยครับเหรียญใหม่ๆนี่นะครับเอาเหรียญใหม่ๆนะครับไปในแผงนี่แหละ ไปเกรดครับส่งไปเกรด เกรดก็คือผมอธิบายความหมายไว้แล้วก็คือว่าส่งไปให้กับบริษัท ที่เป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ ได้รับการยอมรับตามหน่วยงานของสากลว่า นะครับสามารถ ให้ความงามของเหรียญเรา เกรดก็จะออกมาตามระดับนะครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้เหรียญนะครับเหรียญ ออกมานะครับผม สวยงามครับผม มาดูด้านหลังก่อนดีกว่านะครับ มาดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นแผงเหรียญหมุนเวียนนะครับกษาปณ์ปี 34ครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับ เรียกว่าด้านหลังนะครับ แต่ผมเรียกว่าด้านหน้าครับ ด้านก้อยนะครับเนี่ยด้านก้อยครับ ดูชัดๆนะครับ ปี 34นะครับผม34นะครับ ที่มีตัวติดนะครับ อย่าลืมนะครับ แผงนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีตัวติดอยู่2ตัวหนึ่งในตัวนั้นก็คือว่าเป็นเหรียญ10เนี่ยครับเหรียญ10นะครับ เหรียญ10ปี 2534นะครับผม 34อันนั้นไม่ชัดนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยครับชัดไหมครับชัดไหมครับปี34นะครับเนี่ยครับ ปี34จะอยู่ในลำดับที่5นะครับซึ่งมีการผลิต 1,380,650 เหรียญนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลของกรมธนารักษ์ให้มานะครับผม นี่นะครับก็จะมีนะครับแผงเหรียญ5 บาท เหรียญ1 บาทเหรียญ50 สตางค์ที่เป็นตัวติดอีกเหมือนกันนะครับแต่พอดีผมไม่มีตารางอยู่ในคอมครับเดี๋ยวผมจะโหลดให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ ผลิตเป็นอันดับ2นะครับรองจากเหรียญ50 สตางค์ปี30นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่มีตัวติด2เหรียญนะครับ โดยแผงนี้ผมได้มานะครับโดยการ ซื้อในกลุ่ม ก็เหมือนเดิมครับมาเพื่อมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูเป็นความรู้ได้แล้วก็ได้เห็นนี่นะครับ ข้างหน้าและด้านหลังนะครับจะมีซองใส่นะครับอย่างดีเลยครับผม ครับแผงนี้นะครับผมขายราคาที่ 1,800 บาทนะครับท่านไหนสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0642251499 นะครับผม ก่อนจบคลิปนี้นะครับขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนที่ YouTube ของท่านท่านก็จะได้เข้าชมก่อนใคร สำหรับวันนี้ ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับผมวันนี้นะครับมาตามสัญญาครับ แผงเหรียญนะครับมาถึงแล้วนะครับวันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้กับ FC ทุกท่านได้ดูนะครับเป็นแผงเหรียญกษาปณ์นะครับ ปีพ.ศ. 2534 นะครับผม อันนี้เป็นด้านหน้าครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม นี่เป็นด้านหลังนะครับ ซึ่งแผงเหรียญนี้นะครับผมมีความสวยงามนะครับผม เท่าที่ผมดูนะครับมีความสวยงามครับ ซึ่ง ผ่านมา 20 ปีแล้วนะครับขออภัยครับผ่านมา 30 ปีแล้วนะครับแผงเหรียญกษาปณ์ หมุนเวียนปี 34 นะครับ ปีนี้ปี 2564 ก็เอาลบกันออกก็จะได้แผงเหรียญนี้มีอายุถึง 30 ปีเลยนะครับผมเพื่อนๆเชื่อไหมครับ เนี่ยครับในอดีตเนี่ยครับเราเคยใช้เงินเนี่ยครับข้างในนะครับหมุนเวียนเนี่ยครับซื้อของนะครับจับจ่ายซื้อของนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับเนี่ยปีลึกๆนะครับปี2 2 3 2 3 3 3 4นะครับ33นี่ไม่เห็นแล้วครับมีแต่34นะครับมาโดดมา34 35 36เรื่อยมานะครับจนถึง60แล้วก็61 62 63 64นี่นะครับนี่ครับ ความเงางามของเหรียญนะครับที่อยู่ในแผงเหรียญนะครับที่ผม เคยนำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ มันเงางามอยู่ยังไงมันก็จะคงความงามอยู่อย่างนั้นนะครับผมแม้เวลาผ่านไปหลายกี่สิบปีก็ตามนะครับแต่นะครับก็มีแผงเหรียญบางรุ่นนะครับที่ ก็เป็นแผงเหรียญที่เหรียญอยู่ในแผงเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้แกะแต่ทีนี้เนี่ยเผอิญว่า ด้วยความที่อายุนานนะครับทำให้เหรียญมีคราบหรือว่า มีรอยมีอะไรขึ้นมานะครับ บางคนบางกลุ่มมีความเชื่อว่าเหรียญถ้าอยู่แบบนี้ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาที่ผมว่าได้ ก็เลยนะครับระเบิดแผงครับเอาแผงเนี้ยออกเอาเหรียญในแผงเนี่ยครับเหรียญใหม่ๆนี่นะครับเอาเหรียญใหม่ๆนะครับไปในแผงนี้แหละ ไปเกรดครับส่งไปเกรด เกรดก็คือผมอธิบายความหมายไว้แล้วก็คือว่าส่งไปให้กับบริษัท ที่เป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือได้รับการยอมรับตามหน่วยงานของสากลว่า นะครับสามารถ ให้ความงามของเหรียญเรา เกรดก็จะออกมาตามระดับนะครับนี่ครับนี่ครับอันนี้เหรียญนะครับเหรียญ ออกมานะครับผม สวยงามครับผม มาดูด้านหลังก่อนดีกว่านะครับ มาดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นแผงเหรียญหมุนเวียนนะครับกษาปณ์ปี34ครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับเรียกว่าด้านหลังนะครับแต่ผมเรียกว่าด้านหน้าครับด้านก้อยนะครับเนี่ยด้านก้อยครับ ดูชัดๆนะครับปี34นะครับผม34นะครับ ที่มีตัวติดนะครับอย่าลืมนะครับแผงนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีตัวติดอยู่2ตัวหนึ่งในตัวนั้นก็คือว่าเป็นเหรียญ10เนี่ยครับเหรียญ10นะครับ เหรียญ10ปี2534นะครับผม34อันนั้นไม่ชัดนะครับเนี่ยนะครับนี่ครับชัด ชัดไหมครับชัดไหมครับปี34นะครับเนี่ยครับ ปี34จะอยู่ในลำดับที่5นะครับซึ่งมีการผลิต 1,380,650 เหรียญนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลของกรมธนารักษ์ให้มานะครับผม นี่นะครับก็จะมีนะครับแผงเหรียญ5บาท เหรียญ1บาทเหรียญ50สตางค์ที่เป็นตัวติดอีกเหมือนกันนะครับแต่พอดีผมไม่มีตารางอยู่ในคอมครับเดี๋ยวผมจะโหลดให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ ผลิตเป็นอันดับ2นะครับรองจากเหรียญ50สตางค์ปี30นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่มีตัวติด2เหรียญนะครับ โดยแผงนี้ผมได้มานะครับโดยการ ซื้อในกลุ่ม ก็เหมือนเดิมครับมาเพื่อมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูเป็นความรู้ได้แล้วก็ได้เห็นนี่นะครับ ข้างหน้าและด้านหลังนะครับจะมีซองใส่นะครับอย่างดีนะครับผม ครับแผงนี้นะครับผมขายราคาที่ 1,800 บาทนะครับท่านไหนสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 51499 นะครับผม ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนที่ YouTube ของท่าน ท่านก็จะได้เข้าชมก่อนใคร สำหรับวันนี้ ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ